สวัสดีตอนเช้าหกโมงเช้าพี่น้อง แดดมีแต่เช้าเลยพี่น้องเบิ่ง หมอกกำลังปกคลุมงามงามจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เหมือนเดิมจ้าสิพาลงแปลงผักพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพาชมผักที่ปลูกไว้ในกระถางก่อนพี่น้อง ตัวนี้เป็นผักชีลาวจ้า อีกประมาณจักหนึ่งอาทิตย์ก็สิได้ถอนใส่อั่นข้าวปุ้นพี่น้องเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก็เฮ็ดอั่นแกงอ่อม ผักชีในกระถางก็กำลังงามคือกันพี่น้องเนี่ย ก็จะได้คะน้าได้ย้ายคะน้าแล้ว โอ้ย ลิ้นนี่ก็พันกันเนาะ อันย้ายอันคะน้าพี่น้อง ผักชีก็งามงามสิบ่อึดอยู่อึดกินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยสะออนคัก นี่ก็จะได้แบกลงไปอันไว้ในอันโครงผักพี่น้อง อ่า ผักบุ้งจ้า ปลูกส่วนมากแอนก็จะเน้นปลูกเป็นผักไทยพี่น้อง อย่างแบบฝรั่งจั่งซี้แฟนเพิ่นก็กินบ่กี่อย่างดอกจ้า เพิ่นกินสลัดกินบักเขือเทศไปจั่งซั้น เพิ่นอยากให้ลงหยังแอนก็สิได้ลงไว้ให้เพิ่น ลงสวนเริ่มกันเลยพี่น้อง แดดดีแต่เช้าแต่ว่าอากาศก็ยังมีความเย็นอยู่พี่น้อง ยามลมมาแหน่ก็เย็นพี่น้องก็หายบ่จั่งว่าหายดอกจากภูมิแพ้แอนน่ะ ก็ยังมีอาการแบบคันตาตาบวมแหน่จักหน่อยจั่งซี้ยามลมมาพี่น้อง มื้อนี้ก็จะเฮ็ดขุดร่องจักสามเอ่อสามร่องก็พอพี่น้องสิปลูกบักเลดินกับบักแครอทกับเอ่อหัวหอม อันอ้ายแก้มยุ้ยนั่นล่ะเพิ่นไปเลือกมาว่าสิปลูกหยังก็ปลูกให้เพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวเราสิถามหา จะถามว่าความกินนี่เพิ่นกินปานใดบ่พี่น้องบ่กินดอกจ้า แต่ว่าก็ปลูกน่ะ เพิ่นอยากให้ปลูกก็ปลูกพี่น้องขอแต่ว่าเพิ่นอยากมีส่วนร่วมแอ่วน่ะนะว่าอั่นผักข้อยน่ะมีอิหยังแหน่จั่งซี้นะ เพิ่นก็ย่างมาพี่น้อง โอ้ย พี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้าฤดูกาลของการปลูกผักแอนก็สิปวดแอวปวดหยังไป โอ้ยสมปุ๋ยสมปีพี่น้องเนี่ย นั่นละสามแปลงของฝรั่งที่เหลือแอนก็จะเอาไว้บัก ไว้แต่ปลูกผักไทย นี่จ้าโอ้ยมันให้ข้อยเพาะบ่นี่แหมเอาโอเคข้อยสิฟ้าวลงพี่น้องเอาเข้าในโครงผัก นี่ล่ะ เห็นว่าอันถูกสามสิบเซนก็ต้าวมาต้าวมาเด้แครอทมันหน่วยตารักนำก็เลยแยกๆไว้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบบ้านเราก็สิเอิ้นว่าหัวไชเท้าแดงน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็แบบประเภทอั่นคืออั่นหัวไชเท้าล่ะจ้ะแต่ว่ามันก็กินสดได้ก็แซ่บสำหรับคนมักรสชาติซ่าๆการปลูกของแอนก็เหมือนเดิมพี่น้องจะปลูกปีไหนยามใดก็ช่างทุกอย่างที่มันเป็นเม็ดแอนก็จะปลูกแบบเฮ็ดเป็นร่องอะพี่น้องขีดให้มันเป็นร่องเป็นร่องแล้วก็เอาเมล็ดลงไป แล้วก็อั่นเอาดินกลบรดน้ำธรรมดาจ้ะพี่น้อง เหตุผลที่เอ่อแอนเอ่อปลูกเป็นร่องจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้หว่านเลยจั่งซี้แหมจ้ะก็คือแอนจะซอยยามเขาใหญ่ขึ้นมาแหน่แอนก็สิได้ซอยพรวนดินแหมพี่น้องกลบเขาซ้ายขวาจั่งซี้นะแบบว่าให้เขาอั่น งามงามตั้งต้นแล้วก็หัวงามงามพี่น้อง ผู้บางคนก็สิแปลกใจข้อยก็หว่านคืองามอยู่พี่น้อง แอนมันก็มันก็หว่านแล้วมันก็มันบ่งามแหมพี่น้อง เพราะว่าแอนเคยหว่านแล้วแอนก็เลยปลูกแต่แบบนี้ล่ะมาเรื่อยๆพี่น้อง สามสี่ปีก็เลยปลูกแต่แบบนี้มันก็ได้กินน่ะพี่น้อง ผู้บางคนเพิ่นปลูกบ่ขึ้นมันก็บ่ขึ้นอีหลีเด้พี่น้อง เพราะว่าเราก็บ่รู้คือกันว่า เหตุผลมันคืออิหยังเนาะ แอนก็นี่ล่ะจ้ะได้มาคิดว่าอ๋อต้องลองลองปลูกเป็นร่องเบิ่งแล้วก็ใส่ดินพรวนจั่งซี้มันเขาก็สิเป็นหัวงามให้พี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นแครอทพี่น้องสำบายจักหน่อยจ้ะ อันแครอทสีส้มแหมจ้ะ เขาก็สิมีอันกระดาษแล้วก็เม็ดเขาวางไว้ใส่เป็นห่างกันดีดีพี่น้อง เพียงแค่เราเอาขุดเป็นร่องจั่งซี้ละ แล้วก็เอาอันกระดาษเอาเม็ดน่ะลงไปเลยจ้ะ แล้วก็รดน้ำพี่น้องแอนก็จะรดน้ำให้เสร็จสรรพเลยจ้ะ รดให้ชุ่มๆไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวก็แดดมาร้อนแหน่เขาก็สิได้เร่ง เขาก็สิได้ขึ้นไวๆพี่น้อง ถ้าเบิ่งโลดแต่มันก็ก็สิงามปานใดพี่น้องก็รอติดตามกันเด้อแอนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อพี่น้องเด้อ เลยพามาเจาะเบิ่งสลัดคอสอีกคือเก่าพี่น้อง กินนำบ่ทันอีหลีจ้ะ บ่จะกินบ่จะขึ้นนี่ก็กินนำบ่ทันอีหลีเด้พี่น้อง ปลูกส่ำนี้ก็เหลือกินแล้วจ้า งามงามสะออนคักจ้า พามาเบิ่งผักชีต่อพี่น้องนี่กำลังขึ้นแล้ว ปกติถ้าปีที่แล้วอะแอนปลูกเขาขึ้นก้านเลยจ้า ถ้าส่ำนี้อั่นก็รู้เนาะว่าพี่น้อง มันปลูกมามันสิขึ้นก้านหรือมันสิเป็นพุ่มให้เรางามจั่งซี้จ้ะ เนี่ยผ่านเลย มันก็บ่ได้ขึ้นก้านมาพี่น้อง ตรงนี้เป็นถั่วลันเตา เห็นหนวดเอาออกมาแล้ว เดี๋ยวแอนก็สิมาเฮ็ดอั่นตาข่ายแบบว่าให้เขายึดให้เขาเกาะขึ้นจั่งซี้พี่น้อง ขึ้นบ้านพี่น้องหลังจากที่แอนอ่าเฮ็ดหนังหมูไว้ตากไว้จนแห้งแล้วแอนก็สิมาทอดไว้ถ้ากินนำก๋วยจั๊บแล้วก็ตำบักหุ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดก๋วยจั๊บนำจ้า ได้อั่นก๋วยจั๊บเส้นก๋วยจั๊บแบบไทยมาพี่น้อง อั่นมีพี่คนไทยเพิ่นขายอยู่ในนี่ก็เลยอั่นสั่งเพิ่นนะจักสี่ห่อพี่น้อง กินห่อหนึ่งโอ้ก็กินได้สองสามเทื่อพู้นน่ะ กินผู้เดียวพี่น้องบ่มีคนกินนำ เนี่ยวิธีเฮ็ดแคบหมูก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เลื่อนเข้าไปเบิ่งเอาจ้าตรงวิดีโอพู้นล่ะ เลื่อนๆหาเบิ่งเอาวิธีเฮ็ดแคบหมูจ้า กรอบแซ่บดีคือหยังนี่จ้า นี่จ้าเฮ็ดไว้เรียบร้อย อ้ายแก้มยุ้ยก็กินลูกๆก็กินนำพี่น้องจ๋า อืม เดี๋ยวสิได้ให้เพิ่นไปซื้อหนังหมูมาไว้อีกอยู่แดดมันจะดีแล้วพี่น้อง แล้วก็ต้มแล้วพี่น้อง อร่อยสุดสำหรับแอนก็คือ ใส่กระดูกหมูเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าสิเป็นโครงไก่ก็ได้จ้า ถ้าสิเป็นเนื้อล้วนเลยจั่งซี้มันบ่ได้อรรถรสในการกินน่ะนะพี่น้อง นี่แซ่บไปกินนำกันจ้า
แล้วแล้วพี่น้องมากินมึงสภาพคอย มึงข่อยมึงข่อยตากแดดอัน <laughs> ประมาณสองสามมื้อพี่น้องมึงเป็นทั้งเม่นไปได้นั่นโอ้ยสภาพ <laughs> ตากแดดอันขนาดฝรั่งนอนอาบแดดเป็นอาทิตย์ยังบ่ดำซ้ำข่อย <laughs> กินก๋วยจั๊บนำกันพี่น้องก๋วยจั๊บกระดูกหมู จิบน้ำก่อน เมื่อยพี่น้องเมื่อยเมื่อยช่วงนี้ หืม มัก เอา กากหมูลงแช่จั่งซี้พี่น้อง น้ำมันดูดน้ำไหม ที่เราปรุงแซ่บดี ไม่เติบพี่น้อง มันก็สิยุ่งยุ่งช่วงนี้อะพี่น้องช่วงที่แบบว่าเราเอาอัน เราพรวนดินเราเอาทุกสิ่งทุกอย่างลงดินมันสิยากช่วงนี้พี่น้องต่อไปก็จะสำบายแหน่ก็รดน้ำแล้วก็ถอนหยอกถอนหญ้าอิหยังจั่งซี้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าช่วงนี้ต้อง ต้องทำเวลาจ้ะเอาต้นกล้าลงจั่งซี้เขาสิได้ ฟ้าวใหญ่ฟ้าวโตจั่งซี้แหมจ้ะ อืม ปลูกแข่งกับเวลาพี่น้องเว้าง่ายง่ายซะ เอาลงช้าก็สิบ่ได้ผลผลิตจ้ะ แคบหมูสูตรมีเด้อเข้าไปเบิ่งโลดพี่น้องเลื่อนหาเบิ่งโลด อืม กรอบ ก๋วยจั๊บญวน บ้านข้อยก็เอิ้นก๋วยจั๊บซื่อๆนี่ล่ะ เมื่อยพี่น้องเมื่อย กรอบคักยำสะเทือนโลกาไปเลย <laughs> กินเสร็จนี่ก็สิ ยาแก้ปวดจักเม็ดพี่น้องช่วงนี้ก็จะ ยาแก้ปวดดื่มด่ำแหน่จักหน่อยมันก็ตาข้อยแหน่พี่น้องว่าข้อยเมื่อยปานใด <laughs> แฟนก็ว่า เลี้ยงง่ายเนาะเธอนี่เนาะ สิไปห้าง สิเอาหยังพะนะเพิ่นว่า แอนบอกกระดูกติด กระดูกติดเนื้อมาให้ฉันเด้อโอ้ยเนื้อมีให้กินเป็นเนื้อก็บ่กินแล้วโอ้ยอรรถรสมันบ่ได้เลยว่าจั่งซี้ มักไผมักมันเลยว่าจั่งซี้นะ แซ่บเนาะพี่น้องเนาะแฮนกระดูกก็แซ่บกะด้อ หอมผักชี ต้นหอมก็ใส่ต้นหอมแบบฝรั่งพี่น้อง อืมเมื่อยคักแท้พี่น้อง เทิงเจ้าของอันน้ำหนักขึ้น รู้เลยว่าถ้าน้ำหนักขึ้นจั่งซี้มัน มันสิเมื่อยง่ายพี่น้อง หือ สภาพตากแดดบ่ถึงอาทิตย์ <laughs> ถ้าเป็นอาทิตย์สิส่ำใดพี่น้อง อ้า โอ้ยข้อยก็เมื่อยแท้เนาะ เลือดเขาก็มีขายพี่น้องแต่ว่าแอนต้องไปเอาเอาเลือดมาต้มเอง มันหลายขั้นตอนมันขี้คร้านก็กินส่ำนี่ล่ะ มันก่อน ถ้ามันเดี๋ยวจั่งสิไปเอาเลือดมาต้มพี่น้อง เอาไปจะกิน อืม แซ่บ มันก็ร้อนอยู่พี่น้องมันก็ ยี่สิบองศาขึ้นนะจ้ะ แต่ว่าอีกสองอาทิตย์ถัดไปก็จะฝนตกพี่น้อง ฝนตกสองอาทิตย์ยาวเลยจ้ะ ไปแล้ว แอนมาทักทายส่ำนี้แหละบ่อยากหายหน้าหายตาแหมพี่น้องเด้อ แอนฝากกด Subscribe กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อกดติดตามให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำแน่เด้อ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า